สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะพบกับครูแมวนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับศูนย์กับการบวกนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันให้นักเรียนทบทวนก่อนนะคะการนับจำนวนเรานับจากน้อยไปหามากสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากค่ะนักเรียนแต่นี้เรานับจากน้อยไปมากแล้วอันนี้เราลองนับจากมากมาหาน้อยสิคะเราก็เริ่มจากอะไรนะคะ ใช่ค่ะเริ่มจาก10ก่อนเริ่มเลยค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1สุดยอดไปเลยค่ะเมื่อนักเรียนนับจำนวนได้รู้จักค่าของจำนวนแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างของครูแมวนะคะเราจะมาดูซิโจทย์ปัญหามันกำหนดว่าอย่างไรนะคะจากรูปมีเด็ก2คนนะคะเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเขาเด็กผู้หญิงก็ชื่อว่าเบลล่าเด็กผู้ชายชื่อว่ามิกนะจากโจทย์เขากำหนดมาให้นะคะโจทย์ปัญหากำหนดว่า ฉันไม่มีดินสอไม่มีดินสอในนี้คือแทนค่าด้วย0นะคะฉันไม่มีดินสอก็คือ0แท่ง มิกก็เลยบอกว่าฉันให้เบลล่า1แท่งเห็นไหมเขาให้เบลล่าเป็น1แท่ง รวม เป็น รวมเป็น อันนี้คือคำถามก็อยากรู้ว่าเบลล่ามีดินสอเท่าไหร่ก็เอาทำไม คำว่ารวม ครูบอกแล้วว่าอะไรรวมจากหน่วยที่แล้ว ใช่ค่ะรวมก็คือการบวก นะก็เอา0จำนวนที่เขากำหนดมาให้0รวมก็คือบวกนะ0บวก1เท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียน0บวก1ใช่ค่ะก็จะได้0บวก1ก็เท่ากับ1นะคะอันนี้โจทย์กำหนดมาให้คือ0กับเลข1เราก็จะได้เป็น0บวก1เท่ากับ1นะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะมีในโจทย์มีคำว่ารวมนะคะรวมในที่นี้ก็คือการบวกนะคะเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จากภาพนะคะนักเรียน จะมีกล่องดินสออยู่2กล่องคือกล่องสีแดงกับกล่องสีเหลืองนะกล่องสีแดงไม่มีดินสอส่วนกล่องสีเหลืองมีดินสอมีดินสอเท่าไหร่นักเรียนลองนับดูซิ1 2 3 4กล่องดินสอสีเหลือง มี4สีแดงไม่มีดังนั้นโจทย์ปัญหาอันนี้ก็จะเขียนได้ว่า กล่องดินสอสีแดงไม่มีดินสอ กับกล่องดินสอสีเหลืองมีดินสอ4แท่ง รวมเป็นดินสอมาอันนี้ครูเฉลยมาแล้วนะรวมเป็นดินสอ4แท่งนี่เรารู้ได้ยังไงว่าคำตอบเป็น4นะนักเรียนก็ต้องเอาโจทย์ปัญหาอันนี้มาตีก่อนนะคะมีคำว่าไม่มี นะกล่องสีแดงไม่มีก็คืออะไร ก็คือจำนวนอะไรจำนวนคือ0ใช่ไหมคะ นั้นเราก็จะได้ว่า0นะคือกล่องสีแดงซึ่งไม่มีเลยก็คือ0รวมในที่นี้ก็คือการอะไรนะคะ ใช่ค่ะรวมก็คือการบวกนะ0บวกกับ ซองสีเหลืองกล่องสีเหลืองซึ่งมีเท่าไหร่นะคะ4ใช่ค่ะก็0บวกกับ4 0เมื่อบวกกับ4ก็ได้เท่ากับ4ค่ะ0บวกกับ4ได้กับ4นะคะเพราะใบนี้ไม่มีเราก็เลยได้ ค่าเท่าเดิมไม่รู้จะไปบวกกับใครเพราะมันมีค่าเท่ากับ0มันไม่มีอะไรเลยก็มีค่าเท่ากับ4บวกกับ0หรือจะเป็น0บวกกับ4นะคะ0บวกกับ4เท่ากับ4นะคะเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน นักเรียนเห็นไหมคะในกรอบสีแดงจะมี รูปแมวหรือตัวนี้นักเรียนรู้จักไหม ในการ์ตูนเรื่องทอมกับเจอรี่อันนี้คือทอมนะคะทอมก็คือรูปแมวมีแมวทั้งหมด3ตัวนะคะในกรอบสีแดง ส่วนในกรอบสีเหลือง มีแมวไหมคะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยก็คืออะไรนะคะนักเรียน ไม่มีเลยเราจะแทนด้วยอะไรนะคะ ใช่ค่ะเราก็จะแทนด้วย0งั้นเรามาดูโจทย์ปัญหากันนะคะเราจะสร้างได้ว่า กรอบสีแดงมีแมว3ตัว กรอบสีเหลืองมีแมว0ตัว โจทย์ก็เลยถามเราว่ามีแมวทั้งหมดกี่ตัวอันนี้เราเรียกว่าโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาที่เราสร้างขึ้นใช่ไหมแมวในกรอบสีแดงมี3ตัว ส่วนในสีเหลืองไม่มีเลยไม่มีเลยก็คือ0แมวทั้งหมดมาทั้งหมดในที่นี้นักเรียนก็ต้องเข้าใจนะคะทั้งหมดก็คือต้องเอามาทำไมกันคะ ใช่ค่ะเราก็ต้องเอามารวมกันแต่นี้รวมกันก็คือการอะไรนะคะนักเรียน ค่ะก็คือการบวกดังนั้นเราก็จะเขียนเป็นรูป ประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า3บวกกับ0นะคะเราเอาตัวเลขแรกมาก่อนนะคะหรือจำนวนแรกก็คือเลข3บวกก็คือการรวมเขาอยากรู้ว่ามีทั้งหมดก็คือเอามารวมกัน รวมกับสีเหลืองซึ่งไม่มีแมวเลยก็คือ0ก็เลยได้ว่า3บวกกับ0นักเรียนว่า3บวกกับ0ได้เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ3บวก0ก็ได้เท่ากับ3นะคะ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน จากรูปภาพนะคะมีเด็กด้วยกัน3คนก็พูดคุยกันเด็กคนที่1บอกว่า ดูตู้หนังสือชั้นบนสิมีหนังสือนิทานอยู่6เล่มเนี่ยนะคะมี6เล่มตรงนี้นะคะ ส่วนเด็กผู้ชายบอกเธอลองดูชั้นล่างสิไม่มีหนังสือเลยก็คือ0ไม่มีเลยก็คือ0นะคะ ส่วนน้องสีชมพูก็เลยบอกเอ๊ะ แล้วมันรวมกันทั้งหมดเราจะมีหนังสือเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นมีคำว่ารวม และก็โจทย์ปัญหาก็มีตัวเลขจำนวนที่บอกเรามาเมื่อเราก็จะรู้แล้วว่ามี 6 กับ 0 รวมก็คือบวก เราก็จะตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าดึง 6 ตัวแรกมาก่อน รวมก็คือบวก 0 คือตัวที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็จะเขียนได้ว่า 6 บวก 0นะ6บวก 0 เท่ากับ นะ0ไม่มีค่าอยู่แล้วนะคะ เมื่อ 6 ไปบวกกับ 0 ก็เลยได้ตัวเอง ก็คือได้เท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะนักเรียน ใช่ค่ะ 6 บวกกับ 0 ก็เลยได้ 6 เพราะว่า 0 ไม่มีค่า มา หรือเราจะเขียนอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ เราสลับที่ซะ เราเอา 0 ไว้ข้างหน้ามั่ง ก็กลายเป็น 0 บวกกับ 6 0 บวกกับ 6 ก็ได้เท่ากับ 6 เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า 0 ไม่มีค่านะคะ 0 บวกกับ 6 ก็ได้ 6 หรือจะเป็น 6 บวกกับ 0 ก็ได้ 6 นะคะ จากที่เรา เรียนมาแล้ว เรามาดูอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ลองคิดดูอีกทีดิ เราเรียนมาหลายตัวอย่างแล้วมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งรูปภาพของครูแมวมี จานแรกมีขนมเค้กอยู่ 1 2 3 4 5 จานที่ 2 ไม่มีเลย เราก็ตั้งเป็น โจทย์ปัญหาได้ว่าตึ๊ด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  จานแรก มีขนมเค้ก5 ชิ้นนะคะ อันนี้นะคะจานแรกเรามาแต่งเป็นประโยค ปัญหานะคะ จานแรกมีขนมเค้ก5 ชิ้น จานที่ 2 ไม่มีขนมเค้กนะคะเพราะมันไม่มีเลยเราก็มาแต่งเป็นประโยค ปัญหาได้ว่า โจทย์ปัญหาได้ว่า จานที่ 2 ไม่มีขนมเค้ก เราอยากรู้ว่ามันมีเท่าไหร่เราก็ใช้คำว่ารวม รวมมีขนมเค้กทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะ อันนี้เราเรียกว่า โจทย์ปัญหานะคะ เราเอารูปภาพเอามาแต่งเป็น โจทย์ปัญหานะคะ ก็เลยจะได้ว่า จานแรกมีขนมเค้ก5 ชิ้น จานที่ 2 ไม่มีขนมเค้ก รวมมีขนมเค้กทั้งหมดเท่าไหร่ มาในโจทย์อันนี้มีตัวเลขให้เรามาแค่ ตัวเดียวคือเลข 5 เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเอา 5 ไปทำยังไงนะรู้แล้วว่ารวม คือการบวก แล้วเราจะไปบวกกับอะไร เพราะเขาไม่มีให้เรามาเลย มี 5 มาตัวเดียวจะเอา 5 บวกกับอะไรดี นักเรียนก็ต้องสังเกตใน ประโยคของโจทย์นะคะ ว่ามีคำว่าไม่มี ไม่มีในที่นี้ก็เราก็จะแทนค่าด้วยอะไรนะคะ นักเรียน ใช่ค่ะ เราก็จะแทนค่าด้วย 0 ดังนั้นเราก็จะรู้ได้ว่าโจทย์กำหนดตัวเลขมาให้เราแล้ว 2 ตัวคือ 5 กับ 0 แต่โจทย์ไม่เขียนจำนวนให้เรา เขาเรียกว่าหลอกเรา แต่มีคำบ่งบอกมาว่า มีคำว่าไม่มี ไม่มีในที่นี้ก็คือมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ ไม่มีก็คือมีค่าเท่ากับ 0 ดังนั้นเราก็จะรู้ได้ว่า 5 รวมกับอะไรนะคะ รวมกับ 0 ค่ะ แล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 บวกกับ 0 รวมในตัวที่นี้ในที่นี้ก็คือการบวกนะคะ มีคำว่ารวมก็คือแทนสัญลักษณ์ด้วยการบวกนะคะ 5 ก็คือจำนวนเค้กจานแรก 0 ตัวนี้บางคนเอ๊ะมายังไงเนี่ยครูแมว 0 ตัวนี้ก็มาจากจานที่2นะคะ ที่เขาบอกเราว่า จานที่2ไม่มี ไม่มีก็คือมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ รวมก็เอามาบวกกันทั้งหมด งั้นแปลว่า 0 รวมกับ 5 ก็ได้เท่ากับ 5 นะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ โอเค เราไปลองทำตัวอย่างของครูดูนะคะ ครูกำหนดโจทย์ตัวเลขนะคะ ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า3บวก0ได้ 3 ใช่ไหมคะ นักเรียนได้เหมือนครูไหม3บวก0ก็เท่ากับ 3 ต่อไปนะคะ0บวก4ได้เท่ากับ4นะคะ ต่อไปนะคะ5บวก0ได้เท่ากับ5ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ10บวก0เท่ากับ10เก่งมากเลยค่ะนักเรียนนักเรียนได้เหมือนครูใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าจำนวนต่างๆที่เมื่อรวมกับ0หรือบวกกับ0ก็จะได้จำนวนนั้นนะคะจำนวนใดๆก็แล้วแต่เมื่อบวกกับ0แล้วก็จะได้ตัวนั้นนะคะ เพราะว่า0ไม่มีค่าเมื่อรวมกับจำนวนต่างๆจำนวนนับต่างๆ ก็จะได้จำนวนนับตัวเดิม0บวกอะไรก็จะได้ตัวนั้นนะคะวันนี้ครูแมวเอาไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำในแบบฝึกหัดกันต่อนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ